สวัสดีครับ และขอต้อนรับสู่การเดินทางในวันที่ 7 วันสุดท้ายของซีรีส์ 7 วันฝึกจิตให้สงบของเรา ผมขอแสดงความยินดีจากใจจริง กับคุณที่ได้มอบของขวัญล้ำค่าคือ เวลาและความใส่ใจให้กับตัวเองตลอด 7 วันที่ผ่านมา คุณได้เดินทางผ่านบทเรียนต่างๆ มากมาย ในวันที่ 1 เราเรียนรู้ที่จะหยุดและสังเกตความคิด ในวันที่ 2 เราค้นพบสมอเรือคือลมหายใจ ในวันที่ 3 เราฝึกเป็นท้องฟ้าที่เฝ้าดูเมฆอย่างอารมณ์ ในวันที่ 4 เราเปลี่ยนนักวิจารณ์ให้เป็นเพื่อนด้วยความเมตตา ในวันที่ 5 เราฝึกปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และในวันที่ 6 เราค้นพบความสุขในสิ่งธรรมดารอบตัว คุณได้เรียนรู้เครื่องมือที่จำเป็นทั้งหมดแล้ว แต่การเดินทางที่แท้จริง เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นในวันนี้ครับ
ตลอด 7 วันที่ผ่านมา เปรียบเสมือนการที่เราเข้ามาฝึกซ้อมอยู่ในสนามซ้อมที่ปลอดภัย แต่ชีวิตจริงคือสนามจริงครับ ที่เต็มไปด้วยสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน ผู้คนที่หลากหลาย และความท้าทายมากมาย เป้าหมายสูงสุดของการฝึกสติ ไม่ใช่การที่เราจะสามารถนั่งสมาธิได้นิ่งและนานที่สุด แต่คือการที่เราสามารถนำความสงบ ความปัญญา และความเมตตาที่เราได้ฝึกฝนในขณะหลับตานั้น ออกมาใช้ในขณะที่เราลืมตา ในทุกการกระทำทุกคำพูด และทุกการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน ความสงบที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่มีพายุ แต่คือการที่ใจของเรายังคงสงบนิ่งได้ แม้จะอยู่ท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำ
แล้วเราจะทำได้อย่างไร ผมมีแนวทาง 3 ข้อสุดท้ายที่จะมอบให้คุณเป็นเครื่องนำทางครับ 1. สร้างกิจวัตรแห่งความสงบ The Ritual of Calm ขอให้คุณเลือกหนึ่งอย่างจาก 7 วันที่ผ่านมาที่คุณรู้สึกว่ามีประโยชน์กับคุณมากที่สุด แล้วนำมันมาสร้างเป็นกิจวัตรประจำวันเล็กๆ ของคุณ อาจจะเป็นการนั่งสมาธิกับลมหายใจแค่ 5 นาทีก่อนเริ่มงาน การดื่มชาอย่างมีสติในตอนบ่าย หรือการพูดขอบคุณตัวเองก่อนนอน การทำสิ่งเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาวครับ 2. ใช้สัญญาณเตือนสติ The Mindfulness Bell ในชีวิตจริง เรามักจะเผลอลืมตัวได้ง่าย ให้เราลองสร้างสัญญาณเตือนให้กับตัวเองครับ อาจจะเป็นเสียงนาฬิกาที่ตั้งไว้ทุกๆ ชั่วโมง การติดสติกเกอร์เล็กๆ ไว้ที่หน้าจอคอม หรือการตั้งภาพพักหน้าจอโทรศัพท์เป็นคำว่า หายใจ เมื่อไรก็ตามที่เห็นหรือได้ยินสัญญาณนี้ ให้เราหยุดแล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจสัก3 ครั้ง มันคือการดึงตัวเองกลับบ้าน ครั้งแล้วครั้งเล่าตลอดทั้งวัน 3. อ่อนโยน แต่อย่าอ่อนข้อ Be kind but not complacent การเดินทางสายนี้จะมีวันที่ดีและวันที่ไม่ดี จะมีวันที่คุณรู้สึกสงบ และมีวันที่คุณรู้สึกฟุ้งซ่านเหมือนเดิม นั่นเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่สุดครับ ขอให้คุณอ่อนโยนกับตัวเองในวันที่คุณทำได้ไม่ดี ให้อภัยตัวเองเหมือนที่เราได้ฝึกในวันที่ 4 แต่อย่าอ่อนข้อจนเลิกฝึกไป แค่รู้ตัวแล้วเริ่มต้นใหม่ในวันรุ่งขึ้น การฝึกสติไม่ใช่เส้นชัย แต่คือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุด คือการเริ่มต้นใหม่ในทุกขณะจิตครับ
การเดินทาง 7 วันของเราสิ้นสุดลงแล้ว แต่การเดินทางของคุณเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ตลอด 7 วันที่ผ่านมานี้ คุณจะได้ค้นพบว่า ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปแสวงหาจากที่ไหนไกลเลย แต่มันคือสมบัติล้ำค่าที่อยู่ภายในตัวของคุณเองมาโดยตลอด รอเพียงแค่คุณหันกลับมามอง และหยิบมันขึ้นมาใช้ ขอให้คุณนำเครื่องมือเหล่านี้ติดตัวไป ใช้สติเป็นแสงสว่างนำทาง ใช้ลมหายใจเป็นที่พักพิง และใช้ความเมตตาเป็นเกราะป้องกัน ขอให้ชีวิตของคุณในทุกๆวันหลังจากนี้ เป็นชีวิตที่ตื่นรู้ เบิกบาน และเต็มเปี่ยมไปด้วยความสงบจากภายใน ขอบคุณที่ให้เกียรติผมได้ร่วมเดินทางกับคุณตลอด 7 วันที่ผ่านมาครับ สวัสดีครับ